แต่ในจุดจุดนี้เองนะครับก็จะมีการอยู่ร่วมร่วมกันเป็นฝูงครับก็อาจจะมีการแบ่งครับว่าจะอยู่ในหน้าประตูเชียงใหม่จุดหนึ่งแล้วก็หน้าสวนบวกหาดอีกอีกจุดหนึ่งนะครับก็ต้องดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งตอนนี้ในช่วงบ่ายนี้ก็จะมีการทำบ้านให้ให้ห่านทำบ้านให้น้องห่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะให้ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็จะมีบ้านอยู่สองแบบจะมีทั้งริมน้ำแล้วก็จะมีทั้งทั้งกลางน้ำด้วยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าทางจ่าฝูงของห่านชุดชุดนี้นะครับจะชอบอยู่ในจุดไหนแล้วก็พวกก็จะจะตามกันไปอีกทีหนึ่งครับก็ต้องดูว่าผลออกมาจะจะจะเป็นอย่างไรฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนอีกอีกครั้งหนึ่งครับครับก็ตัวห่านเองนะฮะก็จะจะกิน ในน้ำนะฮะแล้วตัวตัวมูลมูลของห่านเองเนี่ยปลาปลาก็ก็จะกลับมากินใหม่ในในสัปดาห์หน้านะครับในวันอังคารนะฮะจะมีการปล่อยปลาอยู่อยู่สี่หมื่นตัวปลาปลานิลนะครับเพื่อช่วยบำบัดน้ำที่อยู่ในคูเมืองนี้ด้วยครับ ก็จะมีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดครับแล้วหลังจากช่วงกลางคืนเองเราก็จะจับเข้ากรงฮะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับทางตัวห่านเองด้วยกับตัวคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาทางทางถนนด้วยครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าจะต้องขอช่วยกันช่วยกันดูแลห่านอย่าอย่าแกล้งน้องห่านของเรานะครับ